ไปทางด้านปากีสถานค่ะ ปากีสถานเองก็มีปัญหาเรื่องของพรมแดนเหมือนกันนะคะ เป็นข้อพิพาทระหว่างทางอินเดียนะคะ เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาค่ะทำให้ทางปากีสถานเองตอนนี้เตรียมที่จะตั้งหน่วยทหารใหม่ ขึ้นมาดูแลขีดความสามารถในการต่อสู้ด้วยขีปนาวุธ ซึ่งคาดว่าเป็นความพยายามเสริมศักยภาพของตนเอง ให้ทัดเทียมกับเพื่อนบ้านอย่างอินเดียค่ะ ทางด้านนายกรัฐมนตรีเชบาชารีฟของปากีสถาน ได้ประกาศตั้งกองทัพจรวดระหว่างพิธีรำลึกครบรอบเหตุปะทะบริเวณชายแดนกับอินเดีย เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งนับว่าเป็นเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ ในรอบหลายสิบปี พิธีดังกล่าวจัดขึ้น 1 วันก่อนที่จะถึงวันครบรอบ 78 ปีของการประกาศเอกราชของปากีสถาน โดยแถลงการจากทำเนียบนายกรัฐมนตรีได้มีการระบุว่ากองทัพจรวดจะติดตั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพการรบของกองทัพปากีสถาน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านความมั่นคงบอกว่ากองทัพจรวดจะมีหน่วยบัญชาการของตนเองในกองทัพ ซึ่งก็จะทำหน้าที่ในการจัดการแล้วก็ติดตั้งขีปนาวุธในกรณีเกิดสงคราม ซึ่งชัดเจนว่านั่นหมายถึงการทำสงครามกับอินเดีย ทั้งอินเดียและปากีสถานเองต่างฝ่ายเร่งในการยกระดับศักยภาพทางด้านทหารของตนเองนะคะ ท่ามกลางความขัดแย้งที่มีมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่ได้รับอิสรภาพจากอังกฤษในปี 1947 ค่ะ โดยปมขัดแย้งล่าสุดระหว่างอินเดียและปากีสถานปะทุขึ้นในช่วงเดือนเมษายน หลังจากเหตุการณ์กราดยิงนักท่องเที่ยว 26 ศพ ในแคว้นแคชเมียร์ของอินเดีย ซึ่งทางรัฐบาลอินเดียเชื่อว่ารัฐบาลปากีสถานนั้นอยู่เบื้องหลัง แต่ทางปากีสถานเองก็ออกมายืนกรานปฏิเสธนะคะ จากนั้นปมการขัดแย้งก็ปะทุขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสู้รบที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีระหว่างทั้งสองประเทศ โดยทั้งสองฝั่งได้ใช้ขีปนาวุธ โดรน รวมไปถึงเครื่องบินรบโจมตีตอบโต้กันก่อนที่จะจบลงด้วยการประกาศหยุดยิง โดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเป็นตัวกลางค่ะ